สวัสดีครับ ผมชื่อนายไกรวิชญ์ ขาวละออนะครับ ชื่อเล่นของผมคือชื่อชื่อนัท อายุผมตอนนี้คือสิบแปดปีครับ เอ่อตอนนี้อยู่ชั้นปวส สองจุดห้า โรงเรียนสารศาสตร์บริหารธุรกิจกนกอนุสรณ์ เรียนอยู่รอบบ่ายนะครับ เอ่อ แล้วก็ อาจารย์ ที่ปรึกษา คืออาจารย์พัฒนานภัส ครับผมตอนนี้ ผมมีพี่น้องอยู่สองคนนะครับ เออคือผมเป็นคนเล็ก ใช่แล้วก็ อยู่บ้านที่เจ็ดเจ็ดทับหนึ่งห้าศูนย์ ซอยเจริญร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็ย้ายถิ่นฐานที่กรุงเทพ ครับผม แล้วก็ มีเพื่อนสนิทอยู่สามคนครับ ในห้องมีนายเดลสอนสุริวงศ์แล้วก็ นายสุภกิจคำนึงกิจ โรงเรียนที่เข้าเรียนแรกคือโรงเรียนวัดจันไนครับ คือชั้นอนุบาล ผมเรียนอนุบาลแค่ปีเดียวครับผม แล้วจากนั้นก็ ทางโรงเรียนก็จับผมขึ้นปหนึ่งเลย ที่โรงเรียนเดียวกัน พอจบปหกแล้วผมได้ศึกษาต่อในชั้นมหนึ่ง ที่โรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคม จนสำเร็จการศึกษาในวุฒิมสามนะครับ เอ่อพอหลังจากนั้นผมได้เข้าศึกษาระดับ ประกาศวิชาชีพ ทางปวชนะครับ ก็คือที่โรงเรียน สาธุประดิษฐ์วิชาการ เรียนได้สองปีครับ แล้วโรงเรียนต้องยกพื้นที่ให้กับโรงเรียนสารสาสน์เอกตาไป ทางโรงเรียนก็เลยโอนไปเรียนอยู่ที่สถาบันมหาธุรกิจ ผมก็ได้เรียนถึงตอนนี้ถึงปัจจุบันนี้เลย คือ ตอนนี้ พ่อผมอายุ สี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบเก้าปีแล้วอ่ะแม่ผมอายุห้าสิบเอ็ดปี
พ่อชื่ออะไรครับผม
แล้ว ไม่บอกครับ <laughs> มึงล้อกู <laughs> แล้ว วันนี้ก็ ผมเป็นคนแบบเรียนไม่ค่อยเก่งครับเรียนไม่ไม่ค่อยทันเพื่อนเท่าไหร่ก็ จะใส่ในจังหวะให้เพื่อนช่วยไปคืออ่ะ วิชาที่ถนัดมากก็จะเป็นพวกคอมพวกทำกราฟิกคือถนัดมากที่สุดแล้วครับพวกทำคอมเออ แต่ถ้าแบบไม่ค่อยถนัดเลยคือผมไม่ได้เลยแต่คือภาษาอังกฤษเพราะ ผมไม่มีพื้นฐานเลยครับคือความทั้งความเข้าใจทั้งแบบการพูดการอะไรผมไม่ค่อยมี ครับแต่ตอนนี้ผม คือมีงานเด็กๆอยู่คือผมเล่นดนตรีครับคือ เป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออโตขึ้นอยากเป็นนักดนตรีเออ วันนี้ผมได้เป็นแล้วแต่ว่า ถ้าจะให้สำเร็จมากกว่านั้นคือผมอาจจะว่า ได้อาจได้เป็นศิลปินนะแต่ว่ามันคงจะไกลไปมันก็ ตอนนี้ผมก็มีวงอยู่วงหนึ่งครับคือ คือทำร่วมกับเพื่อนสี่คนครับหนึ่งในสมาชิกอยู่ห้องปวสสองจุดสี่ครับ เออ ครับงั้นก็ ใน ผมก็ขอจบการรายงานตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ